สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
นึกถึงเหล่าคุกกี้วีรชนผู้ยิ่งใหญ่ที่ต่อสู้กับมังกรขึ้นมาเลย
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ให้กระจุย
แสงสว่างจงนำแสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
เดินหน้า
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป
จู่โจม
แสงสว่างจงนำแสงสว่างจงนำทางปุ้ยโกรธแล้ว
ให้กระจุย
พลังแห่งท้องทะเล
งานวิจัยชั้นเลิศ
เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทางแสงสว่างจงนำทาง
จู่โจม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วแสงสว่างจงนำทางแห่งท้องทะเล
ให้กระจุย
งานวิจัยชั้นเลิศ
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป แสงสว่างจงนำทาง
ความมุ่งมั่นในการค้นคว้าเพิ่มมากขึ้นอีกแล้ว
A few moments later.